มายแอนนัท
โอ้ยดิ้นอีกแล้วเนี่ย
โอ้ย บันนี่วันนี้เธอพาการ์ตูนเมาส์มาทำอะไรเนี่ย
โอ้ยชายเกิลวันนี้ฉันจะมาทำการรวมร่างการ์ตูนเมาส์กับ Trevor Henderson ตัวใหม่ที่เป็น OC ทั้งหมดเลย
โอ้ยเจ้าการ์ตูนเมาส์จะหน้าตาเป็นยังไงเนี่ย
นั่นนะสิหน้าตาน่าจะเป็นอย่างนี้ชายเกิลว้าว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 
เอ้ยนี่คือรวมร่างกับบันนี่เหรอ
ไม่บันนี่ควบคุมร่างมันนี่แน่
เฮ้ยเอาหายไปเลยอ่ะ
แฮ่ ถ้าใครอยากดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันเข้ามาก่อนนะครับใครใจดีกดไลค์กันเข้ามาเยอะๆนะครับดูกันถึงตรงนี้แล้วยังไม่กดไลค์ใจร้ายมากเลยถ้ากดแล้วก็ไปดูกันเลยเจ้าลูก
เฮ้ยบันนี่เธอเอาการ์ตูนเมาส์ออกมาสองตัวเลยเหรอ
ใช่แล้วชายเกิลโอ้ยฉันเนี่ยจะรวมร่างทั้งสองตัวเนี่ยเข้าด้วยกันเลยนะครับ
โอ้ยเจ้าการ์ตูนเมาส์ผู้น่าสงสารกับเจ้าการ์ตูนเมาส์ตัวโหดเนี่ยนะ
ใช่ฉันจะรวมร่างการ์ตูนเมาส์ผู้น่าสงสารเนี่ยให้เป็นการ์ตูนเมาส์ตัวหลักแล้วก็การ์ตูนเมาส์ตัวโหดนี่แหละ The Killer การ์ตูนเมาส์ให้มันรวมร่างกับการ์ตูนเมาส์ตัวธรรมดา
เว้ ยบันนี่มาดูดิเฮ้ย้
โอ ยเป็นไงบ้างชายเกิล
โหยเจ้าการ์ตูนเมาส์ผู้น่าสงสารตัวเนี้ยมันดูโหดขึ้นอีกหน่อยหนึ่งนะ
โอ้โห
ดูส
มันิมีหัวซ้อนกันสองหัวแน่แต่มีหูซ้อนกันสองหูด้วย
เฮ้ย มีสี่ลูกตาบันนี่
ใช่หูยแต่มือกับหนวดเนี่ยเหมือนเดิมนะเนี่ย
ปากมันไม่ดูน่าเศร้าแล้วว่ะ
หุยแล้วนี่เดินเดิน
<laughs> เฮ้ย
โอ้ยยังเจ๋งอะชายเกิลโอ
ใช่
้
อย่างการ์ตูนเมาส์ใส่หมวกเลย
นั่นนะสิสงสัยใส่หมวก
เฮ้ย
โอ้ยแต่ตาแดงนิดหน่อยนะครับตัวนี้
สงสัยเป็นโรคตาแดงปะเนี่ย
ใช่อุ้ยจมูกซ้อนกันสองอันเนี่ยชายเกิลเธอเข้าไปดูสิ
เอ้ยเอ้ยไหนดูใกล้ๆหน่อยสิเอ้ยจริงด้วยเฮ้ย
เริ่มสนุกแล้วชายเกิลฉันว่าไปดูการ์ตูนเมาส์ตัวอื่นกันต่อดีไหมเนี่ย
ไปดูเลยฉันอยากเห็นอีกแล้ว
อ่าไปกันไปกัน เฮ้ตอนนี้เอาการ์ตูนเมาส์ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าแต่ชายเกิลเธออยากเอาการ์ตูนเมาส์รวมร่างกับตัวไหนนี่
อืม Trevor Henderson OC ตัวใหม่มีตัวอะไรอีกบ้างนะอ๋ออ๋อบันนี่บันนี่ฉันนึกออกแล้ว
อะไรนี่
ฉันอยากรวมกับเจ้าเยลลี่เมาส์ว่ะ
เฮ้ยเยลลี่เมาส์เหรอโอ
ใช้
ย่มันจะรวมร่างได้เหรอชายเกิลเยลลี่เมาส์มันไปอยู่ใน วี เจ Base อ่ะ
อ๋อจริงเหรอ
ใช่แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันจะลองดูนะ นี่ตัวนี้เปล่า
โอ้ย ทำไมมันตัวใหญ่จังอะรอบเนี้ย
เอาไม่เอาไม่เอาไม่เอา
โอ้โห
เอาตัวนี้แล้วกัน พร้อมยัง
เฮ้ย พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วนะ
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วจริงๆนะ
พร้อมแล้ว
โอเครวมร่างรวมร่างไม่ได้
ว้าย
รวมร่างไม่ได้จริงๆด้วยโอ้ยกับเยลลี่เมาส์รวมร่างไม่ได้อะชายเกิล
โอ้ยอดเห็นเลยว่าหน้าตามันจะเป็นยังไงอะ
นี่นี่นี่ฉันรวมร่างให้ ได้ยัง เอ๊รวมร่างแล้ว
เอออย่างเฮ้ย อย่างนี้เออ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 
เออ โอเครวมร่างเรียบร้อยแล้วชายเกิล
โอ้ยรวมไม่ได้ก็รวมอย่างนี้ก่อนก็ได้
นั่นนะสิเอาแบบนี้ไปก่อนละกันเนาะโอ้ชายเกิลในเมื่อเยลลี่เมาส์ไม่ได้เธอจะรวมร่างกับตัวไหนเนี่ย
เอ
ตัวต่อไปตัวอะไรแค่เลือกตัวต่อไปเองนะ
ตัวต่อไป เอ้ยฉันนึกออกแล้วฉันจะรวมร่างกับเจ้าฮัช
โอ้ยฮัชน่าสนใจมากเลยเจ้าตัวนี้นี่โหยไม่มีลูกตานะ ปากกว้างยิ้มแฉ่งเชียวดูสิ
เฮ้ยสงฉันสงสัยว่าการ์ตูนเมาส์จะมีฟันแบบนี้ไหมเนี่ย
โอ้โหน่าสนใจมากไหนลองกดดูสิอ้าว
อุ้ย บันนี่
อะไรเนี่ย การ์ตูนเมาส์ขี่ฮัชอยู่แล้วเนี่ย
ฮัชตัวโหด
โอ้ยทำไมมันโหดได้เนี่ย
เอ้ย
โอ้ยงงเฉยเลย อุ้ยฉันก็อยากดูนะว่าถ้าเกิดว่าฮัชรวมร่างกับการ์ตูนเมาส์เป็นยังไงแต่ว่าเราไม่ได้มาทำในคลิปนี้นะสิคลิปนี้คือรอการ์ตูนเมาส์รวมร่างกับทุกตัวใน โอ ซี
อืม งั้นก็เอาฮัชออกไปตอนนี้มันดูไม่มีอะไรพิเศษเลยอ่ะ
พิเศษเปล่า พิเศษยังไงไทเกอร์พิเศษต้องใส่ไข่ไหมเนี่ย
เออ เอา ใส่ไข่ดิแต่อันนี้มันไม่ได้ใส่ไข่มา
<laughs> ไม่เป็นไรงั้นเราวางไว้ตรงนี้ก่อนเราจะได้รู้ไงว่ารวมร่างไปสองตัวแล้วงั้นเดี๋ยวไปดูกันตัวต่อไปกันบ้างดีกว่า
อืม
โอ้ยตัวต่อไปเธออยากรวมร่างกับตัวไหนเนี่ยอุ้ยถามคนดูดีกว่าทุกทุกคนอยากรวมร่างกับตัวไหนนะฮะอะไรนะอยากรวมร่างกับ House Head เหรออุ้ยได้เลยเดี๋ยวบันนี่จัดให้ไทเกอร์ได้ยินเหมือนที่ฉันได้ยินเปล่า
<laughs> วันนี้เธอได้ยินด้วยเหรอ
ฉันได้ยินคนเดียวแหละนี่โว้ย
เว้
House Head ตัวใหญ่มากเลย
ย หูยจะรวมร่างได้ไหมเนี่ย
นั่นนะสิลองดูสินี่
เฮ้ย
เอ๊ะ อะไรเนี่ย
มันแทบไม่รวมกันเลยอะบันนี่ดูด
นั่นนะสิมันิแค่ยืนขี่เท่านั้นเองดูดิโว้ย
<laughs>
เฮ้
เฮ้ย
ดูไม่เห็นแปลกตาเลยเนาะ
ใช่ เหมือนการ์ตูนเมาส์มีกระดอง
แหม กระดอง
เป็นกระดองที่อยู่ห่างๆอ่ะ
นั่นนะดิโอ้ยไม่เท่เลยนะ เห็นแล้วไม่เท่เลยชายเกิลงั้นเดี๋ยวลองลองเอาการ์ตูนเมาส์กับ House Head ตัวเป็นมินเนี่ยนมาดูบ้างดีกว่า
เฮ้ย
นี่แน่ เอ๋ รอบนี้การ์ตูนเมาส์ขี่
อันนี้มันขี่บ้าน
เอ้ยอะไรกันเนี่ยฉันเริ่มงงแล้วนะ ไม่เท่อีกแล้วดูดิ ไอสองตัวนี้ไปยืนใกล้กันเนี่ยไม่ต่างกันเลยนะชายเกิล
ใช่บันนี่
แค่ตัวหนึ่งโดนขี่อีกตัวหนึ่งขี่
<laughs> แต่ว่าไอตัวที่กำลังขี่อยู่เนี่ยเหมือนใส่กระโปรงเลยอะบันนี่เธอดูไกลๆอะเห็นปะ
เออใช่จริงด้วยอย่างกับมีโครงเหล็กกระโปรงอยู่ใกล้ๆด้วยเนาะ
ใช่
อุ้ยแต่ยังไม่เท่ชายเกิลเราเหลืออะไรบ้างเนี่ยเราเหลือ The Imposter กับ Living Building แล้วก็ Banana Eater ชายเกิลเธออยากให้มันรวมร่างกับอะไร
งั้นฉันเอาให้มันรวมร่างกับบานาอีเตอร์ละกันบันนี่
Banana Eater ตัวไหนตัวยืนหรือตัวนอน
เอาตัวยืนตัวยืนเลย
โอเคงั้นเดี๋ยวเราลองดูเซ นี่แน่ตัวนอนเอตัวนอนก็ไม่เท่
ตัวยืนเลย
นี่แน่ตัวยืนอ้าวก็เหมือนกันนี่
อ้าวตัวยืนก็กลายเป็นตัวนอนเฉยเลย
สรุปการ์ตูนเมาส์ขี่ Banana Eater นั่นเองอ่า
เอ้ยเหมือนมาเล่น banana boat เลยบันนี่
ว้าวอุ้ยใช่จริงด้วย banana boat ว้าว
เฮ้ยใครเคยเล่น
เอ้ย
banana boat มั้งอะคอมเมนต์บอกกันหน่อยสิ
นั่นนะสิ ใช่คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับแต่ฉันดูแล้วตัวนี้น่ารักสุดแล้วนะชายเกิล
ใช่
ดูดิ งั้นเดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันบ้างดีกว่าโอ้โหตอนนี้เราเหลือการ์ตูนเมาส์กับสองตัวสุดท้ายที่เหลือแล้วนะครับมี The Imposter แล้วก็ หุย
Living Building
ใช่แล้วเจ้าตัวใหญ่
โอ้ ย
ชายเกิลเธออยากให้มันรวมร่างกับตัวไหนก่อน
ว้ายฉันตกโอ้ยบันนี่
ชายเกิลเธอนี่เดินไม่ดูตาม้าตาเรืออีกแล้วนั่นเนี่ย
เฮ้ยมันฉันนี่ไม่น่าพลาดเลยมันไม่มีกำแพงอ่ะฉันตกตลอดเลยอ่ะ
เธอนี่นักเขกกระบาลสักที
<laughs>
ว่าแต่เธออยากรวมร่างกับตัวไหนก่อน
อืมฉันขอเก็บ The Imposter ไว้ตัวสุดท้ายเลยบันนี่ฉันอยากรู้
งั้นก็รวมร่างกับตัวนี้ก่อนเลยอ้าว
<laughs> เฮ้ย
เหมือนกันเลยเนี่ยกับตัวนู้นอะ
เหมือนตัว House Head เลย
ใช่งั้นตอนนี้เราก็เหลือพระเอกของเรานะครับที่เราอยากให้มันรวมร่างกันมากที่สุดเลย
หืมชายก็อยากเห็นตัวเนี้ยมากที่สุดเลยอะ
พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมยัง
ทุกคนพร้อมยังพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์นะ
หนึ่ง สองสามว้า
ว้า
วตัวนี้ดูน่าสนใจมากเลยนะครับ
ว หูยตัวนี้แหละเป็นความหวังของเรา
ใช่ดูดีที่สุดในบรรดาทุกตัวเลยฉันว่าตอนนี้อ่ะ
ใช่ ตอนเนี้ยฉันให้คะแนนของการ์ตูนเมาส์รวมกับ The Imposter เป็นอันดับหนึ่งเลย
ฉันก็ด้วยนี่ทุกคนโหวตตัวไหนบอกกันมาด้วยนะครับ
อืมบันนี่เธอให้อันไหนเป็นอันดับหนึ่งสองสามหรอ
แน่นอนอยู่แล้วต้องตัวนี้หนึ่งแล้วก็ไอ้เจ้าตัวนี้สองตัวที่สามนี่บันนี่แยกไม่ออกเลยนี่นี่ตัวนี้เป็นตัวที่สามสำหรับบันนี่นี่เอามาเรียงเลย นี่ตัวที่สามบันนี่นะครับและนี่อันดับสองนะครับโอ้โหขี่ banana boat ฮ่านี่อันดับหนึ่งโอ้ยยืนเท่เลยเป็นไงล่ะ
โหยสุดยอดอ่ะ
เฮ้ยชายเกิลฉันคิดออกแล้วถ้าเราเอาสามตัวนี้เนี่ยเราไม่เอาตัวอื่นตัวอื่นไม่เท่ไงเนาะเอาสามตัวนี้มาสู้กันชายเกิลคิดว่าตัวไหนจะชนะน่าสนใจเปล่า
อืม เฮ้ยน่าสนใจ
เฮ้ย
ฉันขอเชียร์บานาน่าเออไม่ใช่บานาน่าโบ๊ท
สามสองหนึ่งถ้าน่าสนใจก็ไปดูกันเลยแม่นี่จะพวกเจ้าพร้อมกันหรือยังที่จะปะทะเริ่มกันเนี่ย
อื
หื
ม
ไม่มีใครตอบบันนี่
<laughs> ฉันว่ามันไม่พร้อมแน่เลยอ่ะ
ฮะฉันก็ว่ามันไม่พร้อมนะชายเกิลแต่ไม่เป็นไรไม่พร้อมเราก็ให้มันสู้กันอยู่ดี
ไม่พร้อมยังไงก็ต้องพร้อม
ชายเกิล ถูกต้องสู้กันเลยดีกว่าวาย
เอ้ ยบันนี่
อ่ามันหนีมันหนีมันหนีกันมันไม่สู้
มันไปไหนกันหมดเลยอ่ะ
นั่นนะสิ สู้กันสิ สู้กันสิสู้กันสิ หูยพวกมันไม่สู้อะชายเกิลโอ้ยนี่คงเป็นพฤติกรรมของการ์ตูนเมาส์นะที่ไม่สู้คู่ต่อสู้นั่นเองโอ
อืมใช่
้ย บันนี่ก็ทำอะไรไม่ได้อะคราวเนี้ยโอ
โอ้ย้
ยเสียใจอะ
มันเอาแต่วิ่งหนีนี่อุ้ยบันนี่มันสู้กันแล้ว
หุยมันสู้กันแล้ว โอ้ยสุดยอดเฮ้ยต้องให้เจ้าตัวนี้เข้าไปร่วมด้วยแล้วถ้าอย่างนั้น
อุ้ย เฮ้ย
มันไม่ร่วมอ่ะชายเกิลนี่นี่นี่เข้าไปร่วมเข้าไปร่วมเข้าไปร่วม
ไปร่วมวงเฮ้ยร่วมวงแล้วหุยโดนลุมเลยอะ
เออต้องอย่างนี้อืม
ตัวตรงกลางนี่เป็นการ์ตูนเมาส์ที่รวมกับ ตัวเมาส์ธรรมดากับตัว killer บันนี่
โอ้โหชายเกิลว่าแต่เมื่อกี้ใครเป็นคนเริ่มก่อนเนี่ย
โอ้ยเมื่อกี้ฉันก็มองไม่ทัน
โอ้โหถ้าใครมองทันบอกบันนี่ด้วยนะครับอุ้ยโดนฆ่าไปหนึ่งนะครับบันนี่คิดว่าตอนนี้อ้าว
หุย เรียบร้อย อ้าว ชายก็ว่าตอนเนี้ยบันนี่ตายก่อน
ให้ตายเถอะเฮ้ยมันรวมร่างกันชายเกิลเธอดูดิ
เฮ้ยจริงปะเนี่ย เฮ้ยจะไปไหนเจ้าหนู
เฮ้ยมันรวมร่างกันชายเกิลดูดิโอ้ยมันกลายเป็นร่างใหม่อ่ะโอ้ยมันรวมร่างนะชายเกิลเนี่ย
หุยสุดยอดอะ เฮ้ยบันนี่ฉันว่าไม่น่าใช่นะ
ยังไงเหรอ
เพราะไอ้เจ้าการ์ตูนเมาส์ผู้น่าสงสารอะมันต้องแปลงร่างเป็นการ์ตูนเมาส์ killer ก่อนมันถึงจะสู้ไง
อ๋อเอ้ยใช่โอ้โหกลายเป็นตัวใหม่ที่บันนี่แบบตกใจมากเลยนะตอนแรกคิดว่ามันรวมร่างกับไอตัวนั้น
โอ้ยพอเป็นตัวนี้ไปก็เท่ไปอีกแบบนะเนี่ย
นั่นนะสิโอ้โห
หุยอย่างเจ๋งอะ
ใช่อุ้ยใครชอบแบบนี้กับแบบเก่านะคอมเมนต์กันมาบอกด้วยนะครับวันนี้บันนี่คิดว่าบันนี่จะพาตัวนี้แหละไปทำการทดลองอีกรอบสำหรับวันนี้นะถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับดูมาถึงตรงนี้แล้วใครไม่กดไลค์ในใจร้ายมากเลยนะครับทุกคนใจที่ใจดีทุกคนที่ใจดีกดไลค์ให้บันนี่ด้วยนะ